นี่แน่นแบบนี้เลยค่ะ ได้หัวใหญ่เหมือนกันนะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาปลูกแรดิชค่ะ ก็มาดูกระถางนะคะแม่บ้านใช้กระถาง นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ความกว้าง1ฝ่ามือเนาะวัดง่ายๆ ความสูงนี่ค่ะ คืบหลวมๆคืบนิดๆค่ะ นี่ค่ะ เนาะสองใบนี้ กะด้วยสายตาว่าเท่าๆกันค่ะ นี่ที่เห็นอยู่ข้างในนี้นะคะ เป็น กิ่งไม้อุ้ยมีหอยทาก <laughs> หอยทากต้องเอาออกนะ มีกิ่งไม้มี ก้อนหินนะคะ ที่มันอยู่ในปุ๋ยหมักค่ะ อยู่ในปุ๋ยหมักแม่บ้านก็ หาชิ้นใหญ่ๆเอาไว้ไปรองก้นกระถางค่ะ ตัวนี้เป็นดินเก่าที่เคยปลูกผักไปแล้วนะคะ ทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วก็ปุ๋ยหมักจากใบไม้แห้งหญ้าสดค่ะ1 ต่อ 1นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ ผสมไว้แล้วค่ะ1 ต่อ 1เนาะเสร็จแล้วก็จะนำใส่กระถาง กระถางต้องมีช่องระบายน้ำดีนะคะ นะกระถางแต่ละใบก็ช่องระบายน้ำไม่เหมือนกัน แต่ว่ามีช่องระบายน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ดินให้เต็มนะคะ ใส่ดินให้เต็ม นี่ค่ะ ใส่ดินให้เต็มเสร็จแล้วก็แทกลงค่ะ นี่มันจะยุบลงไปเองนะคะอ๋อลืมบอก ดินที่ผสม แม่บ้านใส่ปูนขาวค่ะ ปูนขาวจากเปลือกหอยไป1หยิบนะคะ ดินที่อยู่ในกะละมังนี้ค่ะ ทั้งหมดรวมทั้งในกระถางนี้ด้วยนะคะ ใส่ไป1หยิบแล้วก็คลุกๆให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ กระแทกลงแบบนี้ล้างมือกดเบาๆ เสร็จแล้วก็โรยเมล็ดค่ะ โรยเมล็ดค่ะ มาดูเมล็ดกันค่ะ เมล็ดเหมือนแรดิชทั่วไปค่ะ เหมือนหัวไชเท้า เหมือนแรดิชค่ะ เนาะทีนี้ก็มาโรยเมล็ดกัน โรยเมล็ดลงไปเลย ไม่เรียกว่าโรยเมล็ดเนาะเรียงเมล็ดค่ะ ค่อยเรียงไปทีละเมล็ดค่ะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ1เมล็ดอยู่ตรงนี้2อยู่ตรงนี้3อยู่ตรงนี้ ระยะห่างให้ประมาณเกินข้อนิ้วมือมานิดนึงค่ะ ใครข้อนิ้วมือยาวก็ไม่ต้องเกินพอดีพอดีของแม่บ้านข้อนิ้วมือสั้น นิดนึงนะคะ ประมาณ1เซนติเมตรนิดๆค่ะ ไม่ถึง2เซนติเมตรไม่ถึง1นิ้วเนาะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆ นี่เสร็จแล้วก็เอาดินกลบค่ะ ดินกลบค่ะ นี่ค่ะดินกลบประมาณไหน เมื่อเรากระแทกกระถางใช่ไหมคะดินมันจะยุบไปเหลือขอบกระถางประมาณ ข้อ เส้นนี้เลยมานิดๆเหมือนกันทีนี้เราก็จะเอาดินกลบให้มันพอดีเลยค่ะเหมือนมันช่วยกะไว้แล้ว ให้มันพอดีขอบกระถาง นี่ค่ะให้มันพอดีขอบกระถางค่ะ มี เศษอะไรชิ้นใหญ่ๆก็เอาออกนะคะ พอดีขอบกระถาง นี่ค่ะนี่ค่ะเวลาโรยเมล็ดวางเมล็ดนะคะไม่ใช่โรยเมล็ดสิเนาะเวลาวางเมล็ดให้ ตรงขอบช่วงขอบกระถางตรงนี้ค่ะ แล้วก็วางเมล็ดเนาะก็เหมือนกันห่างจากขอบกระถางประมาณข้อนิ้วมือ นะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาดินกลบเหมือนเดิม แม่บ้านเอาเปลือกไข่มาโรยค่ะ ช่วยป้องกันหอยทากนะคะไม่ให้เดินทางสะดวก <laughs> มากินต้นอ่อนของแรดิชค่ะ เนาะตัวนี้ก็ใช้เวลา ในการงอกประมาณ4วันค่ะ4-5 วันค่ะเพราะว่าอากาศมันก็ยังเย็นๆอยู่ค่ะ ร้อนในบางวันค่ะกำลังเริ่มแทงใบแท้ออกมาแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะมีหนอนเล็กๆค่ะทุกคนเห็นไหมนี่ แบบนี้ก็บีบเลยค่ะเดี๋ยวมันจะตัวโต มีช่องมีรูแล้วค่ะมีหอยทากและก็หนอน นะคะประมาณนี้มี ใบแท้2ใบใหญ่ค่ะแล้วก็ใบแท้เล็กๆกำลังแทงขึ้นมา เริ่มลงหัวแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะแดงๆนี่ค่ะตรงนี้ชี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะประมาณนี้ค่ะก็ ใส่ปุ๋ยโรยด้วยปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักผสมกัน โรยกระจายกระจายให้ทั่วนะคะ ค่ะแล้วก็เอามือปัดปัดออก นี่ค่ะ น้ำประมาณ1ลิตรค่ะ1 ลิตรครึ่ง นี่ช้อนนี้เทียบเท่า2ช้อนแกงนะคะตัวนี้ฮอร์โมนไข่จากโยเกิร์ตเหลือๆดูฝ้าสวยๆค่ะนี่ค่ะ ตักประมาณเกือบ2ช้อนแกงเนาะน้ำ1 ลิตรครึ่ง อุ๊บ ไม่ลง ไม่ลงไม่ลง นี่ค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะรดราดลงไปบนแรดิชค่ะ เสียงนกเสียงกา นี่ค่ะให้ชุ่มเลยค่ะ นี่ค่ะรดแบบนี้สลับกันกับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักค่ะ ใส่ปุ๋ยก็ไม่ยุ่งยากค่ะดูแลโรยด้วยปุ๋ยคอกผสมปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยหมักอย่างเดียวหรือปุ๋ยคอกอย่างเดียวนะจะบอกแบบนี้ค่ะแล้วก็ โรยปุ๋ยแบบแห้งนี่สักประมาณครั้งสองครั้ง นะคะครั้งสองครั้งให้ มีดินกลบ ตรงหัวแรดิชค่ะ นี่ หัวนี้เล็กๆนี่ค่ะอุ้ยเน่าอ่ะ โดนอะไรกัด นี่สักประมาณหัวประมาณนี้ค่ะ เริ่มให้ฮอร์โมนไข่หรือว่าเล็กกว่านี้ก็ได้ให้ฮอร์โมนไข่เลยครั้งแรก นะ ถ้าใครนับไม่ถูกก็10 วันให้ฮอร์โมนไข่ครั้งหนึ่ง10 วันให้ฮอร์โมนไข่ครั้งหนึ่ง ครบ3 ครั้ง ก็เท่ากับว่า30 วันเนาะแล้วก็เลี้ยงไปอีก10 วันก็ได้เก็บค่ะนี่ไว้ถึง45 วันก็ได้ประมาณนี้ นี่ค่ะนี่ นะเดี๋ยวมาเก็บกันเลยค่ะ งงไหมไม่งงหรอกเนาะ10 วันให้ปุ๋ยครั้งหนึ่ง10 วันให้ฮอร์โมนไข่ครั้งหนึ่งปุ๋ยแบบแห้งก็โรยสัก2 ครั้ง นะ2 ครั้งก็ประมาณ15 วันมาโรยครั้งหนึ่งค่ะ เนาะแล้วก็ถ้าใครมีน้ำหมักก็รดราดไปขยันขยันรดราดไปทุก7 วันทุก7 วันก็ได้ค่ะรดไปพร้อมกับน้ำ นี่ แน่นแบบนี้เลยค่ะถอนเลยนะ ถอนเลยค่ะ กระถางเล็กๆก็ปลูกได้หัวใหญ่เหมือนกันนะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ใหญ่ด้วยระยะห่างได้พอดีเลยค่ะ มันมีที่หัวเล็กก็มีนี่ มีไซส์ให้ดูแล้วค่ะนี่เริ่มเห็นแบบนี้ให้มาโรยปุ๋ยคอกผสมปุ๋ยหมักแล้วก็รดด้วยฮอร์โมนไข่ค่ะครั้งแรก มันก็จะไล่ระดับไปนี่ แล้วก็มันก็จะได้เท่านิ้วก้อยเนาะนิ้วโป้งแล้วก็นี่ใหญ่ประมาณนี้ นี่ค่ะ ที่มันเบียดกันมากมันก็หัวเล็ก นี่ นี่ เดี๋ยวถอนไวๆ นี่ อุ้ย กระถางหนึ่งได้กี่หัว กินได้ครั้งหนึ่ง ถ้าปลูกแบบนี้ทุกวัน นี่ใบนี้ ใบเท่านี้ บ้านเรา 5 บาทหรือเปล่ากระถางไซส์นี้นะคะ นี่ ปลูกแบบนี้ทุกวันก็จะมีเก็บทุกวันค่ะ ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยเนาะ นี่ เรียงไว้ นี่มาถอนตรงนี้ด้วย กระถางนี้ได้หัวใหญ่น่ะ โอ้ย หัวนี้ใหญ่จังเลย ไหน <laughs> นี่ ชอบค่ะ ปลูกแล้วก็สนุกเวลาเก็บ นี่ แตก ทำไมถึงแตก สันนิษฐานว่าดินมันแห้ง เพราะว่าบางทีฝนตกไม่ได้มาดูค่ะ นึกว่ามันโดนน้ำฝน มันไม่โดน ฝนสาดไปทางอื่น ไม่ลงหัวก็มี นี่ แต่น้อยค่ะ ถ้าเรามีอาหารเพียงพอนะ มันก็จะได้หัวแรดิช อาหารเพียงพอ มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักผสมกัน แล้วก็ฮอร์โมนไข่ นี่ อุ้ย นี่แค่นี้ก็ดีใจแล้ว หัวนี้ใหญ่แต่แตกค่ะ นี่หัวไม่แตก นี่ค่ะ นี่ ลองไปปลูกกันดูค่ะ ในกระถางเล็กๆ กระถางสูงแค่คืบนิดๆเองค่ะ ถ้าปลูกแบบนี้ทุกวันก็ได้เก็บทุกวัน วันละหนึ่งกระถาง <laughs> ใครขยันเนาะ นี่ค่ะ กินคนเดียวก็ไม่หมดนะเนี่ย เนาะ ปลูกอาทิตย์ละกระถางก็ได้ค่ะ 3 วันปลูกกระถางหนึ่งก็ได้ <laughs> นี่ยังไง นี่ค่ะ ลองไปปลูกกันดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ